สวัสดีครับ ผมฟุก KOCOM THAILAND วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเดินสายสัญญาณของอินเตอร์คอมแบบยกหูนะครับ รุ่น เค ไอ พี หกหนึ่งหนึ่ง พี จี จำนวน สอง ตัว แล้วก็ตัวกิ่ง DS สี่ เอ็ม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเดินสายกันเลยครับ และแกะกล่องก็จะมีคู่มือวิธีการติดตั้งนะครับ วิธีการเดินสาย วิธีการ dip switch วิธีการ dip switch นี่สำคัญนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวกำหนดว่าตัวไหนเป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วสำหรับรุ่นนี้จะต่อได้มากสุด สิบเอ็ด ตัวนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าติดกิ่งด้วย ตัวกิ่งจะนับเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือตัวอินเตอร์คอมได้อีก สิบ ประมาณนี้ครับ ก็จะมีน็อตยึด bracket ข้างหลังนะครับ ในกรณีที่ติดผนัง หรือว่าจะตั้งโต๊ะก็ได้ครับ ตามสะดวก มาสองกล่องก็จะเหมือนกัน ก็จะมีคู่มือน็อตยึด bracket ข้างหลัง ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวกริ่ง DS สี่ เอ็ม ตัวนี้ก็จะมีน็อตยึดเหมือนกันนะครับ ยึด bracket ข้างหลัง ติดหน้าบ้าน แล้วก็ที่ให้มาด้วยก็จะมี ADAPTOR 24 โวลต์นะครับ ไว้เป็นตัวจ่ายไฟให้กับตัวแม่หนึ่งตัว เรามาดูวิธีการเดินสายกันเลยครับ
อันนี้มันเป็นที่เราไปดูมา
ก็จะมีไดอะแกรมอยู่ข้างหลังบอกแบบย่อๆแล้วนะครับ สายที่ใช้ก็จะใช้เป็นสายแลนหรือสายโทรศัพท์ก็ได้ครับ ผมก็จะใช้สายแลน
เพราะว่าเรา
เดี๋ยวมาเดินสายกันเลยครับ
อืม
แล้วก็เข้าช่อง ตรงช่องจะเขียนว่าสามนะครับ สาม อาร์ ตัวนี้จะเป็นตัว
อืม
นำสัญญาณโทรศัพท์เข้าหากัน
อ๋อตอนนั้นคงรู้ว่าจอที่ไปดูมาต้องใส่ยังไง ที่ดึงมาจากกล่องอะค่ะพี่ออนหยิบมาให้กล่องข้างล่างอะค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่รูลงไปเลยเหรอคะ อ๋อ
เส้นที่สอง
ไม่ใช่ค่ะจอ
เข้าเลขสี่
ใช่ค่ะไอไอกิ่งใหญ่ระดับ
จะขนานกันไปเลยนะครับ
ค่ะ
ก็
อืมพี่ออน
อีกเส้นหนึ่งผมจะต่อไปที่กิ่งแล้วนะครับ
แล้วก็บอกแฟนด้วยนะว่าของที่จอง
ตรงนี้ก็จะมีสองแล้วแล้วเราอันนี้
จะได้รู้ว่าไม่ได้จอง
ช่องที่สองเราก็ใส่ช่องที่สองของ
ของใช่
ตัวกิ่งเลยครับ ช่องแรกตัวอินเตอร์คอม ก็เข้าช่องแรกที่ตัวกิ่งครับ อ่าจะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวไฟ เดี๋ยวเราจะเข้าจากอินเตอร์คอมไปกิ่ง เอส ดับเบิลยู บวกนะครับจะเป็นไฟบวก เอส ดับเบิลยู ลบจะเป็นไฟลบนะครับ แล้วก็ ADAPTOR ยี่สิบสี่โวลต์ ที่ให้มาในกล่องก็จะมาพร้อมหัวแปลงแบบนี้นะครับจะมีเขียนอยู่แล้วบวกลบ ของผมจะบวกเป็นสายสีน้ำน้ำเงิน ก็เข้าบวก ตัวนี้เข้าลบ ยัง ขาดสายสองเส้นนะครับตัวอินเตอร์คอมตัวที่หนึ่งไปตัวที่สองนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเดินสายไกลๆก็ จะแนะนำ ให้ใช้สายแลนนี่แหละครับ นี่ผมก็จะต่อมา ตัวที่สองนะครับ เอส ดับเบิลยู บวก เอส ดับเบิลยู ลบ ไฟลบนะครับ เข้า เป็นอันเรียบร้อยครับ จะได้ออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาเสียบปลั๊กกันดูครับ ตัวกิ่งไฟขึ้นแล้วนะครับ กดออดเรียกครับ ตัวนี้ผมกำหนดให้เป็นตัวที่สองนะครับ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่ง แล้วการกดปุ่ม พี จี นี่ ลูกค้าสามารถพูดได้เลย เสียงก็จะไปออกทุกตัวเลยครับ เหมือนการเรียกคนที่ไม่ได้อยู่ตรงโทรศัพท์ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ขอจบการเดินสายไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาที่ KOCOM THAILAND หรือที่อยู่ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ